เป็นอีกหนึ่งมิติ ต้องใช้คำว่ามิติใหม่แห่งวงการการศึกษาไทยเลยก็ว่าได้ครับ โดย 25 มหาวิทยาลัยครับ มีการจับมือการลงทะเบียนการเรียนข้ามสถาบัน โดยเรื่องราวดังกล่าวครับ ทางด้านของกระทรวงศึกษาธิการ วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมครับ ได้มีการลงนามนะบันทึกความเข้าใจ การลงทะเบียนเรียนข้ามสถาบัน ระหว่างสถาบันสมาชิกที่มีการประชุมกับคณะผู้บริหารบัณฑิตศึกษาวิทยาลัยของรัฐ และมหาวิทยาลัยในกำกับการดูแลของรัฐด้วย โดยมีทางด้านของอธิบดีนะครับ มหาวิทยาลัยของรัฐ และมหาวิทยาลัยในกำกับการดูแลของรัฐเนี่ยกว่า 25 สถาบันเข้าร่วมการประชุม โดยทางด้านของศาสตราจารย์ดรนะครับนายแพทย์สิริฤกษ์นะครับ ซึ่งเป็นปลัดกระทรวงอุดมการศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยมีการเปิดเผยว่าการลงนามในครั้งนี้เนี่ยถือเป็นครั้งประวัติศาสตร์สำคัญของระบบอุดมศึกษาของไทยก็ว่าได้ ที่เกิดขึ้นโดยความเห็นชอบของอธิบดีทั้ง 25 สถาบัน แม้จะเป็นเรื่องยาก แต่ก็สามารถทำได้จริง และจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อนักศึกษาที่จะมีโอกาสแสวงหาความรู้ตามรายวิชาที่สนใจ และได้รับประสบการณ์หลากหลายจากมหาวิทยาลัยทั้ง 25 แห่ง โดยขณะนี้นะครับมีมหาวิทยาลัยที่ได้มีการเข้าร่วมเนี่ยทั้งหมด 25 แห่งประกอบไปด้วย มหาลัยแรกเลยนะครับที่ 1 เลยคือเกษตรศาสตร์ที่2นะครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ 3 จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ 4 มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ 5 มหาวิทยาลัยทักษิณมหาวิทยาลัยที่ 6 นะครับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับที่ 7 นะครับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีที่ 8 นะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือลำดับที่ 9 นะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ลำดับที่ 10 นะครับมหาวิทยาลัยนเรศวร ลำดับที่ 11 ครับมหาวิทยาลัยบูรพา ลำดับที่ 13 ครับมหาวิทยาลัยมหิดลลำดับที่ 14 มหาวิทยาลัยมหาสารคามลำดับที่ 15 มหาวิทยาลัยแม่โจ้ลำดับที่ 16 ครับมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงลำดับที่ 17 มหาวิทยาลัยรามคำแหงลำดับที่ 18 ครับมหาวิทยาลัยวลัยลงกรณ์ 19 มหาวิทยาลัยศิลปากร 20 มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ 21 มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ 22 มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช 23 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี 24 สถาบันพัฒนาบริหารศาสตร์ และสุดท้ายนะครับคือมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ทั้ง 25 แห่งนะครับ ก็สำหรับนักศึกษาที่สนใจอยากจะลงทะเบียนเรียนข้ามสถาบันสามารถทำได้นะครับ โดยการสอบถามข้อมูลนะครับ ที่ฝ่ายทะเบียนของมหาวิทยาลัยทั้ง 25 แห่งที่กำลังศึกษาอยู่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราววงการการศึกษาของไทยนะครับ ถือว่าเป็นความก้าวหน้านะ ที่เรียกง่าย ๆ ว่าหลักสูตรของแต่ละสถาบันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ มีการยึดผู้เรียนเป็นหลักนะ สามารถที่จะเลือกรูปแบบการเรียนการสอนหรือรายวิชาที่ปรารถนาที่อยากจะสนใจเข้ารับการศึกษาได้